เห็นตะกร้าสังฆทานก็ทำให้นึกถึงว่าโยมบางคนเขาบอกว่าชีวิตผมเนี่ยออกจากกรงได้แล้วนะครับพระอาจารย์ ชีวิตหนูเนี่ยออกจากกรงได้แล้วนะครับพระอาจารย์ ไม่ต้องถูกขังอยู่ในที่แคบๆอีกแล้วนะครับ ก็จึงบอกว่ามันยังไงล่ะโยม ตั้งแต่ถวายสังฆทานเนี่ยถวายสังฆทานแล้วรู้สึกว่าต้องจบหัวจบเกล้า จบเสียทีสิโยม ได้ยินพระพูดว่าจบเสียทีสิโยม หมายถึงว่าจบสิ่งนี้ใช่ไหมจบก็หมายถึงว่าจบแล้วสิ่งนี้มันไม่ใช่ของเราอีกแล้ว เราน่าจะจบเสียที ไปแค้นทำไมละโยม ไปเคืองทำไมละโยม มันน่าจะจบได้แล้วนะ มันไม่มีใครหรอกที่ไม่ถูกนินทา ไม่มีใครหรอกที่ไม่ถูกด่า ไม่ถูกว่า ไม่ถูกใส่ร้าย ไม่ถูกป้ายสี จบได้แล้วสิโยม จบแล้ว แทนที่จะถูกขังอยู่ในกรงแบบนี้โยม มันอยู่ในกรงมันที่แคบๆ ถวายสังฆทาน ถวายต่อสงฆ์ โดยที่ไม่เจาะจงภิกษุรูปหนึ่งรูปใด ถวายแล้วก็คือถวายไปเลย ดูความเหมาะสมในสังฆทานมีอะไรบ้าง มียารักษาโรค มีสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อท่าน เราก็ถวายไปทำไปแล้วจบแล้ว ไม่เจาะจงภิกษุรูปหนึ่งรูปใด เช่นเดียวกัน ใจต้องกว้างๆโยม คนนั้นเขาว่าเรา คนนี้เขาว่าเรา มันก็เรื่องของเขา เขามีแรงว่าก็ให้เขาว่าไป ใจเขาปากเขา มันเรื่องของเขา ความทุกข์มันเกิดขึ้นในจิตเขา เราออกจากกรงเถอะโยม อย่าให้ใจมันแคบๆอยู่ในกรงแบบนี้ ให้ใจของเราเนี่ยมันเป็นกว้างๆ มันสังฆทานดีกว่า จบหัวจบเกล้า จบแล้ว จบสักที จบจบจบ อย่าไปคิดซ้ำคิดวน มันก็ทุกข์อยู่คนเดียวที่เรา เขาไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับเราด้วยเลย จบแล้ว จบเสียที จบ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  โยมเขาบอกออกจากกรงได้แล้วนะครับพระอาจารย์ ออกเสียทีนะ ฝึกจิตจนกระทั่งว่ารู้สึกว่าใจเรามันต้องกว้าง ไม่งั้นใจมันก็จะแคบอยู่ในวงแคบๆแบบนี้ตลอดไปไม่จบไม่สิ้นสักที ความสุขเกิดขึ้นจากเพียงแค่ข้อคิดเล็กๆว่าจบแล้วจบเสียที จบหัวจบเกล้า ชีวิตเขาเบาขึ้นจริงๆนะโยมนะ ก็ต้องขออนุโมทนานะ จะจบทิศไหน จบกับคนคนนั้น จบกับคนคนนี้ จบกับคนคนนู้น จบได้จบเลย อะไรที่มันจะทำให้ใจออกจากกรงไม่ต้องถูกขังในที่แคบๆได้ ชีวิตก็จะเจริญแบบง่ายๆ เพียงแค่จบที่เราแล้วก็เบาที่สุด อะไรได้อะไรเบาได้ก็เบานะโยม เบาได้ก็เบา จบได้ก็จบ ถ้ามันจบได้จบ มันเบาได้เบาจริงๆ ขอเจริญพรกับตะกร้าอะไรสังฆทานที่เห็นเช้านี้นะ ก่อนที่จะไปฉันเช้า ขออนุโมทนาสาธุ จบ จบแล้วนะโยม